ในคลิปวิดีโอนี้คลิปเสียงอาจจะดังเกินขีดจำกัด โปรดลดเสียงหูฟังของคุณด่วนจีเลยนะครับผม กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช็คเอ้ย เว็บ XMDC Channel นะครับอยู่กับผมเว็บนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม GTA San Real Life อี พี สองนะครับก็ห่างหายกันไปนานมากนะครับกับ Real Life เนี่ยก็คือผมก็คือทำ อี พี เดียวก็คือลอยกระทงแล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับ ก็คิดว่าคอนเทนต์นี้อาจจะได้ไปต่อนะก็เลยกลับมาทำนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าดิวนะครับผมซึ่งเจ้าดิวอยู่ที่เมืองซานฟิโรนะครับผมซึ่งเฮียแกนะจะกลับไปที่บ้านของตัวเองนะครับผมก็กำลังจะกลับไปแล้วนะเดี๋ยวเราไปลาหัวหน้ากันก่อนนะครับผม เอาไอ้เดียว แกเนี่ยจะลางานกี่วันล่ะเดียวเอ้ย ฮะแกจะลางานกี่วันก็บอกฉันด้วยนะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าแกจะลางานเนี่ยกี่วันเหรอไม่ไม่นานหรอกเฮียก็ประมาณ สองสามสัปดาห์แค่นั้นแหละครับผมก็จะกลับไปเยี่ยมแบบ ลุงกติกที่อยู่ที่บ้านของผมอะครับ อ๋อเหรอโอเคโอเคฉันให้นายลาได้นะก็ ก็วันนี้ก็กลับบ้านได้แล้วนะนี่ก็สี่ทุ่มละ ก็ไปเลิกงานเลิกงานเย่เย่เลิกงานแล้วเว้ยโอเคไปนายก็กลับดีๆนะก็สามก็สองสัปดาห์ฉันให้สองสัปดาห์โอเคไหม ได้ครับเฮียโอเคโอเคฉันไปละโอเคนะกลับบ้านดีๆล่ะครับเฮียโอเคเฮียเขาเดินกลับบ้านแล้วเอ้ยเดินเข้าประตูไปแล้วเดี๋ยว เราไปเอารถกันก่อนดีกว่าครับผม รถ อ่าอยู่นี่ขอโทษนะครับผมคลิปนี้ผมลงมอดรถแต่งไม่ทันนะครับผม ก็มันลงไม่ทันจริงๆอ่ะขออภัยด้วยนะครับผม โอเค เราเดินทางกันไปดีกว่านะครับผม ก็ในคลิปหน้าผมก็จะลงมอดรถแต่งมาแล้วแล้วผมก็จะลงมอดภาพสวยมาด้วยนะคลิปนี้ก็ทนดูไปก่อนนะครับผมคือมันลงไม่ทันนะครับ ขอแซงหน่อยนะครับลุงได้เลยฟอร์ด ฮึบ มันจะไม่เป็นเรียวไลท์แล้ว ชีวิตจริงขับรถอย่างนี้นี่โดนเขาตบตาย อ่ะ รีบอะเราอะฮะ ลุงแก ลุงกระติกนะครับบอกว่าแถวนี้นะเราสามารถ ลัดได้นะครับผมบางทางเอ้ย กดผิดนะครับยิงซะงั้น คือเราลัดได้เราก็ลัดดีครับ แต่ว่าเราต้องลัดได้ถูกประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าผมจะลงพวกปาวานเวฟร้อยสิบ พวกเวฟร้อยยี่สิบห้าพวก เค อาร์ พี ซี เอ็กซ์ มาแล้วกันนะวันนี้ลงไม่ทันนะครับขอโทษด้วย เทียมไปดีกว่า ไปยิงยาวครับยิงยาว เอ้ยใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวตัดไปตอนถึงเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการประหยัดเวลา โอเคมาถึงแล้วนะครับซอยข้างหน้านี่เดี๋ยวขอลดเสียงนิดนึง อ่า เรามาถึงบ้านของเจ้าดิวเรานะครับผม นี่นะผมก็ในเกมปกติจะไม่มีนะผมมี mod ที่เรียกว่า Object Spawn ลุง เอ้ยกดผิด ลุง ลุงกระติกลุงกระติกครับเอาไอเดลมาแล้วเหรอ ลุงลุกไม่ไหว แกช่วยเอ่อขนต้นไม้ที่อยู่แถวๆเนี่ยไปส่งที่ร้านไกลๆแทนลุงได้ไหม ลุงยกไม่ไหวจริงๆลุงขอร้องแหละ ได้ได้ครับได้ครับรถจะอยู่ด้านหลังนะเออรถอยู่ตรงไหนวะ โอ้ยไหนดูสิรถมันอยู่ด้านหลังหรือเปล่าลุงนี่ก็มีรถหลายคันยังเลยอ๋อ คันนี้เหรอ ไปตรงร้านลุงเหรออุ้ย โอ้ ใช้รถลุงแป๊บเดียวจะทำลุงรถลุงพังแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตขนต้นไม้ก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนขนเสร็จเลยดีกว่าบอกเลยคุณเห็นต้นไม้แน่ผมมี mod Object Spawn คือ mod เดียวกันที่ใช้ในซีรีส์วันลอยกระทงแหละครับผมไปดูกันเลยไป โอเคไปไม่ครับทุกคน ผมอุตส่าห์โม้ไว้ตั้งเยอะสุดท้ายฮะมันไม่ได้ครับ เห็นต้นไม้ต้นนี้ไหมครับต้นที่มันลอยอยู่เนี่ยผมพยายามทำสองสามรอบแล้วคือพอ พอ object ลงไปโดนรถใช่ป่ะรถมันก็หายครับผม แล้วก็ คิดว่า คิดว่าไปส่งแล้วกันนะครับผมโอเค ไป ตาม location นี้ เกือบ เอารถรอรถ โอ้เราไปจะยิงทำไมอะ ไอ้ดิว เดี๋ยวซีรีส์นี้ก็จะขยับขยายขึ้น เดี๋ยวผมก็จะไปเรียนรู้เรื่องพวก แก จี ที เอ ขึ้นเพราะว่า real life ผม มันที่จะถูกใจซีรีส์ real life มากกว่า เดี๋ยวโมจาลันเชอร์ไว้ทีหลังนะเพราะว่าเข้าโมจาไม่ได้เข้าแล้วเด้งเข้าแล้วเด้ง ต้องลงไปใส่ ตรงนี้เราเลี้ยวเลย เราเลี้ยวลงล่างครับ ติดอะไรกันเนี่ย โอเค ไปกันดีกว่าครับผมส่ง ต้นไม้จริงๆอยากจะให้แบบ มีต้นไม้อยู่ข้างหลังเหมือนจริงเหมือนแบบช่องเกี่ยวกับต้อม ว่าเอ่อ object ของ แต่ว่าของที่แกเสกใน mod นั้นใช่ป่ะ มันไม่เด้งครับแต่ว่าอันนี้เด้ง รถแม่งหวาดหายอย่างกระจูออน ฮ่า ฮ่า จูออนอีกหายเอ้ย เปิดไปแล้ว อันนี้เราอยู่ที่ไวรัสเวนจูรัสนะผม อ่านี่แหละ อืม เรามาถึงแล้ว มันคือโรงพยาบาลนะสาเหตุที่เขาสั่งต้นไม้ก็เพราะว่าโรงพยาบาลนะต้องทำให้คนผู้ป่วยคลายเครียดนะเดี๋ยวเรา ไปหลังโรงพยาบาลดีกว่า ก็ใครเคยเห็นโรงพยาบาลบ้างเขาจะมีพวกต้นไม้ใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเอาต้นไม้ลงก่อน โอเคนะครับตอนนี้เราก็เอาต้นไม้ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็เดี๋ยวเราจะตรงไปเลยดีกว่านะผมกลับบ้านเพราะว่า ลุงดิวเฮียแกก็ไม่สบายนะผม หลายคนอาจจะคิดว่าลุงเดียวเป็นลุงดิวเอ้ยลุงดิวอะไรล่ะลุงกระติก ลุงดิวซะแล้วไปลุงดิวซะแล้ว บอกเลยโอ้ ผมก็ว่าคลิปหน้า จี ที เอ ของผมเนี่ยภาพสวยขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวผมจะไปปรับภาพปรับตั้งค่าอะไรนู่นเฮ้ย แล้วผมก็จะลง mod ภาพสวยมันจะไม่เป็น real life ก็เพราะพวกมึงเนี่ยแหละ เอ ไอ เอ้ย อ่ะ ขอโทษครับพี่ อะไรน้องชาย พี่สักน้ำมันมวยมาฮะสักน้ำมันมวยเลย เดี๋ยวเรายาวกลับบ้านดีกว่า เย้เค จากตอนรถแต่งดีฟอ่ะ โอ้โห ปะปะกังเห็นแล้วปะกังต้องเดินชิดซ้ายแบบ ไม่ยูไม่เอา ยูไม่ไหวเออกูก็ก็ ไปผิดเลนเนาะ ปะกังเห็นรถติดก็ต้องถอยอะแบบ โอ้ my my friend อะไรมันจะพังยับเยินขนาดนี้ อีกแล้วเดี๋ยว วิเกมาเลย พี่จะเอาใช่ไหม เฮ้ยแต่นมแรงอยู่แล้วสับ เกลือ อู้ถ้าไอ้คันหลังไม่ชนน่ะกูก็ไปชนแล้วไปเลี้ยวเข้าดีกว่า เราไปจอดให้ลุงดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมจะชอบฝากกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามี real life ต่อแน่ๆครับผมผมก็กะจะทำ real life สัก สักอ่าประมาณถึง อี พี ห้าก็เดี๋ยวผมก็จะลองไปแก้ในส่วนของ Pojav Launcher ก็ทำมันเข้าได้เดี๋ยวเราก็จะมาแจกมา Pojav Launcher กันอีกนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมชิคกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม